สวัสดีครับผม ต้นคนหากินเด้อครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวต้นกสิพาพี่น้อง มา เลาะเบิ่ง รังต่อครับพี่น้องครับ รังต่อที่บ่าวต้นเอามาเลี้ยงไว้ครับพี่น้อง แต่ว่า บ่าวต้นก็ได้เก็บไว้อยู่สองรังครับพี่น้อง รังที่บ่าวต้นบ่ได้เก็บตัวอ่อนเลยครับพี่น้องครับ เนื่องจากบ่าวต้นต้องการที่จะขยายพันธุ์ต่อครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับว่าสิ รังใหญ่ส่ำใดแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวต้นได้ตีรอบแรกแล้วก็มีครับพี่น้องแต่ว่าอีกสองรังบ่าวต้นก็บ่ได้ตีเลยครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ส่วน รังนี่บ่าวต้นก็ได้ตีไป สองรอบครับพี่น้อง รังนั้น บ่าวต้นบ่ได้ตีเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่ามัน บ่ใหญ่ครับพี่น้องบ่าวต้นก็เลยปล่อยไว้ครับพี่น้องครับ ส่วนรังนี้ บ่าวต้นก็ได้ตีไปรอบเดียวคือกันครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันรอบสองมันกอบ่ใหญ่ครับพี่น้องครับ บ่าวต้นก็เลย ปล่อยไว้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ เริ่มสิร้างแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าแม่บ่ค่อยบินเข้าบินออกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวต้นสิพาไปเบิ่ง รังที่ใหญ่ ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ครับพี่น้องครับ รังที่บ่าวต้นบ่ทันได้ตี ตัวอ่อน สักรอบครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ รังนี้ก็ถือว่าเป็น รังใหญ่ที่สุดแล้วครับพี่น้อง รังที่บ่าวต้นเอามา เลี้ยงไว้ที่หลังหมู่ครับพี่น้องครับ ส่วน สาเหตุที่บ่าวต้นบ่ตีรอบสองแล้วก็บ่าวต้น เก็บไว้สองรังที่ว่าบ่าวต้นบ่ได้เก็บตัวอ่อนเลยนะ ก็คือบ่าวต้นต้องการที่ จะขยายพันธุ์ต่อครับพี่น้องครับ เพราะว่า แถวๆบ้านที่บ่าวต้นอยู่นี่ หายากครับพี่น้อง บ่ค่อยมีต่อครับพี่น้องครับ เพราะว่า บางคนเพิ่นก็ยังใช้วิธีโบราณอยู่ครับพี่น้องครับ คือวิธี วิธีที่ เพิ่นจูดเอาครับพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นจูดแล้วเฮ็ดให้แม่มันตายครับพี่น้องครับ มันก็เลยบ่มีโอกาสที่จะไป ขยายพันธุ์ต่อได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าปีหนึ่งนี้บ่าวต้นพ้อก็ อย่างหลายก็แค่สามรังครับพี่น้องครับ ส่วนที่บ่าวต้นได้เอามาเลี้ยงไว้นี่ก็คือ บ่าวต้น ไปเอามาแต่พื้นที่อื่นครับพี่น้องครับ บ่าวต้นก็เลย สิเก็บไว้ให้มันขยายพันธุ์ต่อไปครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนี่แหละครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อๆไปครับพี่น้องครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ